นอกเหนือจากการสร้างผลงานนะครับที่พูดถึงสุขภาพที่พูดถึงเงินที่พูดถึงครอบครัวแล้วเนี่ยอยากให้สังคมรู้จักการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่องบุหรี่เนี่ยครับที่ไปพูดถึงมิติอื่นๆของสังคมอีกอย่างเช่นมิติของผมเนี่ยเป็นมิติที่ได้มาของการเลิกบุหรี่ในแต่ละแง่มุมนะครับ สวัสดีครับผมบาสนะครับปรณรรท์ ก้องพลานนท์นะครับจากทีม VTSU ครับ สำหรับอิทธิพลของสื่อออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนฮะว่าท่ามกลางกระแสของโลกเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปทุกวันนะครับการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ข่าวสารเนี่ย เป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เราเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ทุกที่นะฮะ จากเครื่องมือสื่อสารเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ของเราที่เรามีอยู่นะครับดังนั้นผมคิดว่า สื่อออนไลน์เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วทุกวันนี้นะครับการเสพสื่อเนี่ยเราสามารถทำได้ตลอดเวลาครับ ผลงานที่เผยแพร่จากทีมจะเป็นคลิปนะครับ AR เรื่องเกี่ยวกับการ เลิกบุหรี่นะครับเป็นการนำเสนอเรื่องราวของการเลิกบุหรี่ในแต่ละช่วงเวลาว่าทุกอย่างเนี่ยจะสามารถผลิต ปอดของเราให้ดีขึ้นได้ยังไงนะครับ street art นะครับ street art เป็น ใช้ชื่อว่าประมาณว่าก้าวข้ามเรื่องของบุหรี่นะครับใช้การ paint ทางม้าลายเป็นรูปบุหรี่เพื่อให้นักศึกษาหรือบุคลากรหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในมหาลัยเนี่ยได้ก้าวผ่านอันนั้นไปนะครับแล้วก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมคิดว่าสร้าง engage ที่สำคัญสร้างความร่วมมือที่สำคัญให้กับมหาวิทยาลัยทักษิณมากซึ่งโดยสื่อรณรงค์เนี่ยเป็นในรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็ สื่อชัดเจนมากถึงพิษภัยของบุหรี่นะครับใช้ศิลปะนะครับเพื่อการรณรงค์ การเลิกบุหรี่นะครับซึ่งผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยนอกจากเราจะมี skill ทางด้านออนไลน์มี skill ทางด้านการเครื่องมือการผลิตสื่อแล้วนะครับ ผมคิดว่าความเข้าใจเรื่องศิลปะเนี่ยมันอาจจะช่วยได้นะครับในการที่เราจะพัฒนาสื่อออนไลน์ของเราในการใช้ในการรณรงค์การเลิกบุหรี่นะครับ สำหรับแรงบันดาลใจในการผลิตผลงานนะครับส่วนของการผลิตสื่อผลิตคลิปวิดีโอหลักๆนะครับโดยที่มีเนื้อหาใจความเนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึง การเลิกบุหรี่ในที่แบบ ทั่วไปนะครับว่าโอเคเลิกบุหรี่แล้วสุดท้ายรู้แหละว่าสุขภาพดี เลิกแล้วประหยัดเงินขึ้นอะไรเงี้ยโอเคเรารู้เรื่องแค่นี้แล้วครับแต่ว่าเราพยายามเสาะหาเคสนะครับใน U3 เนี่ยทีมงานน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่แล้วก็ทีมงานอื่นๆเนี่ยรวมถึงพี่เลี้ยง นะครับรวมถึงอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยเราก็นั่งถกกันถึงประเด็นที่สำคัญในการที่ เคสที่เราจะนำ มาใช้ในการผลิตคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับต้องเป็นเคสที่เลิกบุหรี่แล้วเนี่ย ได้ผล อย่างอื่นตามมาด้วยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่น เคสหนึ่งเนี่ยเขาใช้วิธีการกินในการเลิกบุหรี่นะครับ กิน โดยการทำอาหารด้วยเองทำไปทำมาเนี่ยสุดท้ายเขาสามารถเปิดร้านอาหาร เป็นร้านเล็กๆของตัวเองเนี่ยเพื่อใช้ ในการดำเนินชีวิตได้ มีรายได้เข้ามาได้นะครับเป็นผลจากการที่เขาลองผิดลองถูกจากการพยายามสร้างการกินเพื่อสุขภาพที่ดีในการเลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับเคสที่เราจะได้มาจะเป็นประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่า ในส่วนของแรงบันดาลใจเนี่ยสำคัญเลยคือการสร้าง พื้นที่อื่นๆ ในการเลิกบุหรี่นะครับที่ไม่ใช่พูดถึงพื้นที่ของสุขภาพอย่างเดียวไม่ได้พูดถึงพื้นที่ของเงินไม่ได้พูดที่ของส่วนรวมอย่างเดียวนะครับแต่พูดถึงพื้นที่ของการ ได้ ผลลัพธ์ที่ดีนะครับนอกเหนือจากการ เลิกสูบบุหรี่นะครับอันนี้เป็นส่วนของ U3 นะครับทีนี้ในส่วนของ U1 เนี่ยเนื่องจากว่า U1 เนี่ยคือเป็นภาพแทนของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ การผลิตสื่อแต่ละชนิดแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องอาศัย ความร่วมมือนะครับจากหลายภาคส่วนเลยทั้งจากสายทางคณะทั้งนิสิตแล้วก็บุคลากรเอง ทั้งฝั่งพัทลุงซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิทยาเขตของเรานะครับแล้วก็ฝั่งสงขลาเองซึ่ง เนื้อหาใจความหลักๆเนี่ยเราพยายามสร้าง มหาวิทยาลัยทั้งสองวิทยาเขตเราเป็นมหาวิทยาลัย ของการเลิกการสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะกันนะครับโปสเตอร์AR เนี่ยเราจะพูดถึงในประเด็นที่สำคัญมากๆก็คือ การพูด เรื่องการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะว่ามันผิดยังไงนะครับมีอาจารย์ฝั่งกฎหมายเนี่ยจะมาพูดให้เราฟังในคลิปของ U1 นะครับว่าโอเคการสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะมันไม่ดีมันผิดยังไงการมีพื้นที่สูบบุหรี่เนี่ยมันควรมีหรือไม่ยังไงนะครับมีอาจารย์ของเรานะครับซึ่งตอนนี้ท่านเป็น รองอธิการบดีนะครับ ก็จะมาพูดให้ฟังถึงการสูบบุหรี่มาตลอดระยะเวลา 40 ปีแล้วก็ ท่านเลิกบุหรี่ในวัยประมาณ 70 กว่าๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยเป็นการสร้างความร่วมมือนะครับแรงบันดาลใจที่สำคัญเลยคือการสร้างจิตสำนึกนะครับในการเลิกบุหรี่เป็น ในส่วนของอ g e n d a หลักๆของทางมหาวิทยาลัยครับ สำหรับการคาดหวังต่อผลงานนะครับ หลักๆเนี่ยผมอยากสร้างมาตรฐานใหม่ๆให้กับสังคมนะครับที่เราจะไม่พูดถึงการเลิกบุหรี่ในแง่ของ ของเรื่องสุขภาพอย่างเดียวโอเคเรารู้แล้วแหละว่าบุหรี่เนี่ยมันดีต่อสุขภาพแน่ๆถ้าหากคุณเลิกมันใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็อยากสร้างบรรทัดฐานใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆให้กับสังคมว่านอกเหนือจากการสร้างผลงานนะครับที่พูดถึงสุขภาพที่พูดถึงเงินที่พูดถึงครอบครัวแล้วเนี่ยอยากให้สังคมรู้จักการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่องบุหรี่เนี่ยครับที่ไปพูดถึงมิติอื่นๆของสังคมอีกอย่างเช่นมิติของผมเนี่ยเป็นมิติที่ได้มา ของการเลิกบุหรี่ในแต่ละแง่มุมนะครับเช่นนักกีฬาก็จะได้นู่นได้นี่มาอะไรอย่างเงี้ยครับคาดหวังว่าเราจะสร้างนวัตกรรมใหม่ บางส่วนนะครับให้กับ สังคมได้นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็มีปณิธานที่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือการเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมนะครับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากของมหาวิทยาลัยของเรานะครับการทำ AR ขึ้นมาการทำ street art เรื่องของบุหรี่ขึ้นมาหรือ การเสวนาพูดถึงการใช้ศิลปะในการเลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าอันนี้คือแรงบันดาลใจหลักๆในการที่สร้างสรรค์ผลงานเพื่อสร้างนวัตกรรมที่ใหม่ที่อาจจะเข้าไปถึงส่วน อื่นๆของสังคมได้ง่ายกว่านวัตกรรมที่เคยมีมา ส่วนความสุขในการเข้าร่วมกับโครงการครั้งนี้นะครับผมคิดว่า อย่างแรกที่เราจะพูดถึงคือความสุขของการทำงานร่วมกันนะครับซึ่งผมคิดว่า ในโครงการเราร่วมงานกับหลายคนหลายส่วนนะครับความสนุกในการทำงานเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีคนหลาย ช่วงชั้นของอายุนะครับหลายช่วงชั้นของการทำงานนะครับมีทั้งเด็กมีทั้งบุคลากรมีทั้งครูบาอาจารย์นะครับ รวมถึงระดับผู้บริหารด้วยมามีส่วนร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลย รู้สึกว่าการทำงานเป็น ในส่วนการทำงานร่วมกันนะครับทั้ง U1 และ U3 เนี่ย สนุกมากนะครับมีความหลากหลายมากเราสามารถคุยเรื่องของการรณรงค์ได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมคิดว่าอันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่2เนี่ยคือส่วนของการผลิตชิ้นงานนะครับผมคิดว่า ความสุขที่ได้จริงๆมันคือการสร้าง production ดีๆนะครับให้กับสื่อออนไลน์ของเรานะครับให้กับ เพจของทางมหาวิทยาลัยเพจ VTSU เนี่ยนะครับหรือการสร้าง เนื้อหาใหม่ๆอะไรเงี้ยความสุขที่ได้เนี่ยมันเกิดจากการทำงาน ด้วยการใช้ความคิดร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สื่อที่ได้เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยเมื่อมีคนมาดูมีคนเข้ามาชมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค มันคือความสุขของเรานะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยการความสุขของการเผยแพร่เนาะ ในส่วนของการเผยแพร่เนี่ยผมคิดว่าสำคัญเลยคือการ ที่เราได้เห็นคอมเมนต์ดีๆ นะครับได้เห็น การแชร์แล้วก็มีแท็กคนที่เขาห่วงใยเรื่องกับบุหรี่อะไรเงี้ยครับเหมือนเรื่อง ที่รองอธิการของเรานะครับเลิกบุหรี่ ได้อะไรเงี้ยก็มีการแชร์แล้วก็แท็กกันว่าแบบเห็นไหมคนแก่ก็ยังเลิกได้เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการเผยแพร่ชิ้นงานแล้วก็มีการ react กลับมาเนี่ยนะครับมี รู้สึกว่ามันสร้างความสุขให้เราได้ ในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ